อมึงเด้อไปคักไปแน่ไปกระดอกกระเดี้ยอุ้ยกูละเงิดหลายกูให้ไปซื้อเลขแต่เมื่อวานยังมือเศร้ามือนี่จัง
มาแล้วเฒ่า
ปัดโธ
มาแล้ว <laughs> มาแล้วครับสวัสดีครับ
มึงเด้อมึงเด้อ
แม่นหยัง
เจ้าคือไปคักไปแน่แท้เท่า
เอา
ฮะ
ข่อยก็ไปตามคำสั่งนั่งนั่งเฒ่าข่อยเมื่อยนั่ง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 ลงนั่งลงมีหยังข่อย
ไปตามคำสั่งอีหยัง
เอา
ฮะคอยบอกเจ้าไปหยังเมื่อวานน่ะ
เอาไปยังล่ะเจ้าจะจำบ่ได้ทีเด้อนี่
เฮ้ยมันย้อนอีก
ก็เจ้าบอกข่อยไปซื้อเลขบ่แม่นตีข่อยก็ทำตามคำสั่ง
ก็บอกให้ไปซื้อเลขหั่นล่ะแล้วเจ้าคือไปคักไปแน่แท้ฮะเจ้าไปซื้อห้อยกรุงเทพพุ่นติ
เอาก็ตามคำสั่ง
ฮะ อะไรเจ้าคือไปก็รู้อยู่
แต่ว่าแต่ว่าถือเด้อเฒ่า <laughs>
ก็ถือนั่นล่ะก็กูสิศูนย์เนี่ย
เจ้าบอกข่อยว่างใดเมื่อวานนี่
ไปเบิดมือเบิดเว้นฮะ
เจ้าบอกข่อยว่างใดจะจำคำเว้าเจ้าของได้บ่
ไปหยังสิจำบ่ได้
เอาวางใดว่ามาด้วยเอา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 
เท่า
อืม
ไปซื้อเลขให้ข่อยในเด้อ
เออ
สองศูนย์
นั่นแล้ว
ลางบ่ต้องกลับเด้อเท่า
นั่นแล้ว
เออ
ข่อยก็ทำตามคำสั่งบ่ได้ข่อยก็บ่มาน่ะเนาะซื้อแล้วข่อยก็บ่มาอันนี้ข่อยคือทอดเจ้าซื้อนี่ข่อยจังมาเนี่ยคันบ่คือทอดบ่ว่าสิมาเด้เจ้าบอกเอาไปซื้อเลขสองศูนย์บ่ต้องกลับข่อยมาข่อยก็เฮ็ดผิดคำสั่งตัวเนาะก็ทำตามคำสั่งเนาะ <laughs>
ปอบมือข่อยบอกให้เจ้าว่าบ่ต้องกลับ
เอาจังใดกับข่อย เอาก็บ่กลับเด้ก็อยู่นั่นเลยแหล้ว
ข่อยบอกให้ซื้อเลขสองศูนย์บ่ต้องกลับ
ก็บ่กลับ
ข่อยบ่ได้หมายความว่าบ่ให้เจ้ากลับบ้าน
เอาว่างได้คั่น
ข่อย หมายความว่าซื้อสองศูนย์บ่ต้องซื้อศูนย์สองบ่ต้องซื้อโตปีนมันน่ะนะ
โอ้ติเออโอ้คือเฮ็ดแฮงแท้
กูศูนย์ระบาดที่นี่กูถืออีกซะด้วย
<laughs>
อยู่ใส่เงินน่ะ
เบิดแล้ว
โอ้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 เบิดแล้วได้จังได
เดี๋ยวนั่งลงก่อน เอากะสอง
ปัดโอ้
ศูนย์บ่ให้กลับข่อยก็บ่กลับถือข่อยก็ซื้อกินมาเนาะซื้อ
ค่อยถึงร้อยหนึ่งบ่ได้เท่าได้เงินแต่เจ็ดพันหมดเด้
เอาเจ็ดพันมีเป็นหมื่นก็เบิดได้ล่ะ <laughs>
นี่บอกที่วางเอาไปซื้อซูบูกินเบิดอ่ะ
เอาก็สิแจกแจกเดียวแล้วถือเลขเนาะจะสิไปย่านหยังแจก
โอ
หมู่แจกพวกซื้อเราสู้เขากินไปซะแล้ว
้ ยขาดตัวอย่างดีเลยเนาะ
เอา
ว่าศูนย์เนาะบัดนี้
เอาก็ข่อยเฮ็ดตามที่เจ้าบอกเลยเฒ่าเจ้าบอกว่าไปซื้อบ่ต้องกลับบ่ต้องกลับข่อยก็บ่กลับ
ข่อยบ่ได้ให้เจ้าบ่ได้กลับบ้านข่อยให้เจ้าบ่ต้องกลับเลยโอ้ยปอมึงเอ
เจ้าก็คือบ่บอกให้มันชัด้เจนคั่นน่ะ
ย มีน้ำซ้ำเงินก็เบิดอีกอุ้ยเอ้ยตับจากบาทดีบ่
เอ้าคันบ่ใช้เงินเลขนั่นข่อยสิซื้อเอาได้ซื้อกินเอา ข้อยก็ต้องเอาเงินนั่นอยู่แล้ว โอ้ย เจ้านี่ เทื่อหน้านี่ซื้อหลายๆได้แม่ ให้มันได้เหลือได้แม่เนาะ
กูซื้อร้อยหนึ่งได้เจ็ดพันนี่มันยังบ่หลายอีกติ
โอ้ ต้องซื้อเป็นพันมันจะได้เจ็ดหมื่นเฒ่า ให้มันเหลือให้เจ้านะแม่นี่มันบ่เหลือแล้วเงินเจ็ดพัน
ตีนจุ่มปากจังหวัด
โอ้ ไปบ้านก่อน เข้าบ้านก่อนข่อย
บ่ต้องเข้าบ้านเลย
เอ้า บ่เข้าบ้านสิให้ข่อยไปไสซังว่าแท้
ก็บอกไว้กลับมาหยังซั่นน่ะ
เอ้า ข่อยคิดฮอดเจ้าข่อยก็มาตั๊ว โอ้ย ยายอันนี้แหม เทื่อหน้าก็เว้าให้มันชัดเจนตั๊ว
ปอบ โอ้ มาสูนหลายแท้เนาะ